สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง MightyX มาค่ะวันนี้เช่นเคย วันนี้จะเล่นเออมาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันให้จบ แต่ก็จะมีถึงสองร้อยวันแน่นอน ทำโรงช้างยังไม่เสร็จเราจะมาทำต่อนะฮะ เปิดเสียงหน่อย วาง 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 จะทำเป็นแบบเปิดโล่งไปเลยนะครับ อึบอึบ ที่แรกหกสิบเจ็ดวันตอนนี้หกสิบแปด เออใช่เราไปมีไม้มาเยอะแยะเลย ตัดไม้ลงมัดไม้ลงมัดตัดไม้ไป มองเห็นช้างมีสองตัว ครับหาด้วย เปิด ขีดหรือว่ายังไงดี นึกไม่ออกอ่ะ คงจะได้ปิดสนิทเนาะ เราไม่ได้เอาทอสมาอีก อืม นี่ทอสห้าสิบ เขาอยู่ได้ ช้าง ทอส ด้วงกวาง ด้วงกวาง เหยียบนี้ ไม่หมด ก็หมดสแต็กนี้พอดี หมดสแต็กนี้ น่าจะได้เอาไปใช้ต่อ ก็แค่หมดสแต็ก หนึ่งเรื่องจะดีกว่า นี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็อย่างนี้ โอเคค่อยมีระเบียบขึ้นมาหน่อย โอเคสวย ไปต่อ กี่นาทีก็ช่าง กี่ชั่วโมงก็ช่าง มันดูไม่เป็นระเบียบสักนิด ต้องเติมเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก เฮ้ยอะไรเนาะ นี่แน่ อืม พอได้ ถ้าไปทางนี้หน่อยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวมาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคตัดไปหนึ่ง โอเคเหลือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยว สองสามสี่เอิมถ้ามันมีสี่ทั้งนั้น หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ช้าง คิดงงสอง สามสาม สี่ เฮ้ยทางเดินกว้างก็ไม่เป็นไรนี่ สี่ โอเค อุ๊ย โอเค นี่แน่โรงช้างของเรา ไม่ได้ไปเก็บตรงนั้น เดี๋ยวขึ้นไปเก็บหน่อย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็รั้ว รั้ว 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 นี่ อาหาร ตกแต่งให้สวยงาม โอเค รัว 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แหม ดูดีใช้ได้ อืม อืม ไม่อยากได้บ้านใหม่ ต้องอยู่ริมน้ำหรอก ด้านเราถังน้ำไปไว้ไหน นั่นไง เออ ถังน้ำ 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 อืม อืม เดี๋ยว ครับสัก น่าจะหลายอันอยู่ ห้า ไปนอนแล้ว จะเจ็บสิบโอ้ยเจ็บเอ้ยเฮ้ยเจ็ดสิบวัน อ่าจะครบร้อยวันแล้ว เจ็ดสิบ แล้วก็ช้างเข้าคอกได้แล้ว วันที่สดใส ไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไปฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเสียง เดี๋ยวพึ่ง อยู่เลยนั่นอย่าไปไหนเด็ดขาดนะ โอเคอย่างน้อยมันก็มีที่ดินที่เดินเล่นได้ ก็ดี ไปขยายแปลงผักกันดีกว่า เอิ่ม หมายถึงว่าจะทุบทางนี้แล้วขยายไปทางโน้น อืมวันที่เจ็ดสิบต้องขยับแป้งผัก แค่ขยายแป้งผัก เย้จะได้ไปทำกระจกให้ช้าง ก็ดีแล้วที่ได้เยอะ อืม ทางนี้น่าจะไม่อะไรเยอะมาก แต่ก็ ขูด โอเค ใช้ได้ อืม ใช้ได้ประมาณหนึ่ง อืม โอเค ตัวนี้ก็เอาออกดีกว่า อืม มีเสียง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ เออเออโอ้ยเนาะ เฮ้ยแต่ละอย่างกับฟาร์มฉัน ฟาร์มอะไร โอเค อย่างน้อยก็ได้ ที่ดินเยอะ โอเค แค่อยากปลูก แค่อยากได้ที่ดิน แค่อยากขยายแปลงผักขึ้นมาหน่อย อี พี หน้าอาจจะได้ปลูกแครอท หรืออย่างอื่นอีกโอย ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะ เพราะเราไม่ใช่ farmer เราแค่อยากมีผลผลิต ตายไปร้อยกว่ารอบได้มั้ง เฮ้ย มันยังไม่โตอีก เฮ้ย ค่อยไปทำอันนั้นให้ช้าง อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพอผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปหาเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย